การอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะไม่ได้ใช้ได้ผลสำหรับทุกคนนะคะ การอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยเป็นวิธีการที่ใช้สำหรับคนที่มีความคิดฟุ้งซ่านค่ะ คิด เดี๋ยวคิดเรื่องอนาคต เดี๋ยวคิดเรื่องอดีต เดี๋ยวคิดเรื่องอนาคต เดี๋ยวคิดเรื่องอดีต จนมันฟุ้งซ่านไปหมด นี่แหละค่ะ คนที่เป็นประเภทนี้ค่ะ ถึงจะต้องใช้วิธีอยู่กับปัจจุบันขณะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการสอนเป็นคำสอนต่างๆที่อาจจะเคยได้ยินมาว่าเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ วันนี้แก้วจะยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องการอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งการอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยก็คือการที่เราทำสมาธิรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน เรากำลังทำอะไร รอบตัวเราเป็นยังไง เนี่ยค่ะคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งมันทำให้ดึงความคิดเนี่ยที่มันจะโลดแล่นไปทางนู้นทางนี้ค่ะ ให้กลับมาอยู่กับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ถูกไหมคะ แต่เมื่อมีคนได้ยินคำสอนแบบนี้ มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งเลยที่มาตั้งคำถามว่าถ้าเกิดให้อยู่กับปัจจุบันขณะแล้วชีวิตไม่ต้องวางแผนอะไรเลยหรือ นี่นะคะก็จะมาตอบตรงนี้นะคะว่าเหตุผลที่แก้วเคยบอกในคลิปก่อนๆนะคะว่าพวกเราเนี่ยเวลาที่สอนอะไรเนี่ยค่ะคำสอนแต่ละวันแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วันหนึ่งบอกอีกอย่าง วันหนึ่งบอกให้ทำอีกอย่าง นั่นก็เป็นเพราะว่าแต่ละชั้นแต่ละมิติ แต่ละห้วงอารมณ์มันแตกต่างกันค่ะ วิธีการที่เราสอนออกมาแล้วเราทำในแต่ละอย่างนะคะ มันต้องควบคู่กันไปทั้งหมด ทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งสิ่งที่มันมองไม่เห็น แต่มันต้องแยกอะค่ะ มันต้องทำแบบแยกจิตในการทำ ไม่ใช่ว่าคุณคิดอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วคุณไม่คิดวางแผนอะไรเลย คุณคิดอยู่กับปัจจุบันขณะ นั่นก็คือทางกายภาพ ทางดวงตา ให้มันไปสู่สมองของคุณ แต่ข้างในคุณก็ยังคอนโทรลให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตไปได้ด้วย มันต้องแยกวิธีการในการทำเนี่ยค่ะเขาถึงมีหลักธรรมะมีการทำสมาธิเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้รู้แยกมิติแยกจิต แยกทั้งทางกายทางจิตใจ ให้มันออก เพื่อที่จะนำคำสอน มาใช้งานได้ควบคู่ทั้งในและนอกโดยที่ไม่ต้องมานั่งถามว่า ถ้าอยู่กับปัจจุบันขณะ เราไม่ต้องวางแผนอะไรเลยเลย สำหรับคนที่ไม่เคยทำสมาธิไม่เข้าถึงธรรมะในการแยกจิตได้นะคะก็จะเข้าใจแบบนี้แหละมันถูกแล้วค่ะก็คือเข้าใจว่า ถ้าบอกให้คิดอย่างนี้ เอ๊ะทางอื่นมันก็หยุด จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันแค่จะทำให้ ทางสมองของเราเนี่ยไม่ฟุ้ง และเมื่อมันไม่ฟุ้งเราก็เริ่มคิด ทำ พัฒนาด้านไหนต่อถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญญาเรียนรู้เรื่องแบบนี้นะคะจะเข้าใจได้เลยว่าสิ่งที่เป็นคำสอนในแต่ละคำสอนเนี่ย มัน ต้องเอามาใช้ให้ถูกประเภทภายในคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทุกวิธีแต่อยู่ที่ว่าตอนนั้นคุณอยู่ในบริบทแบบไหนคุณอยู่ในมิติใด นะคะก็จะได้ใช้คำสอนเหล่านั้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้ถูกวิธีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มาถามว่า ให้อยู่กับปัจจุบันขณะแล้วไม่ต้องวางแผนชีวิตอะไรเลยหรอ ก็คือ คุณ เป็นหนึ่งในผู้ที่ยัง ไม่ได้เข้าถึง สมาธิ ที่ สามารถแยกจิตได้ แยกรู้ได้ว่าสิ่งไหนควรใช้กับวิธีไหนนะคะ อันนี้คลิปนี้แก้วก็จะขอฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้แก้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ